สวัสดีครับ ผม Suwan Tasmakorn วันนี้มาดูสินค้า ไอ ที ตัวใหม่นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง เอ่อ ดี วี ดี Stereo Player นะครับ นี่ว่ามี จี พี เอส นะครับ Navigation สาม ดี ด้วย Bluetooth บวกกับกล้องแคมนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับ สองร้อยสิบเก้า เหรียญ ค่า shipping free shipping นะครับ สองร้อยสิบเก้า เหรียญก็ตกประมาณ หกพันหกร้อย นะครับ เรามาดูครับในเมืองไทยขายอยู่เท่าไหร่ปึ๊บ นี่ครับนะเมืองไทยขายเครื่องนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อมา หกพันหกร้อย ขาย เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็กำไรเกือบ สามพัน บาทนะครับนะเป็นนี้คุณก็ทำได้เหมือนกันครับ ครับ แล้วพบสินค้าตัวใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ